ร้องว้าว แผนลวงบ่วงมารยากับสี่สาวนักแสดงของกองละครแผนลวงบ่วงมารยา ล่าสุดต้นสังกัดเสิร์ฟเซตภาพสุดน่ารัก อีกหนึ่งฉากในละครแผนลวงบ่วงมารยา มาฝาก FC แฟนละครของทางช่อง7กันค่ะ สังกัด CHNHD Drama Society ค่ะ ลงรูปภาพและแคปชั่นบอกส่องกองร้องว้าว ข่าวใหญ่จ้า ดาราสาวตบกันสนั่นกอง วันนี้แอร์จะพาแฟนๆไปส่องเบื้องหลังสี่สาว พิ้งค์พลอยปภาวดี เจด้าศรัณย่า ฝนปริตา และริเปียณัฐรินทร์กับฉากตบกันนัวที่กองละคร แผนลวงบ่วงมารยา เหตุเกิดจากอะไรนะ หรือว่าเป็นฉากละครซ้อนละคร ต้องรอติดตาม ฝากแฟนๆ เป็นกำลังใจให้นักแสดง และทีมงานแผนลวงบ่วงมารยาด้วยนะคะ แล้วพบกันทางช่อง 7 HD กด 35 ครั้งหน้าแอร์จะพาไปส่องกองไหน ต้องรอติดตาม ติดแฮชแท็กว้าวสี่ดาราสาว ว้าว แผนลวงบ่วงมารยา ว้าว ปังไม่ไหว ว้าว สนุกครบรส รับรองเด็ดที่ช่อง 7 HD #CH7HD Drama Society ขอบคุณ ฉากน่ารักของสี่สาวจากละครแผนลวงบ่วงมารยาของต้นสังกัด CH7HD Drama Society ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าดูมากๆเลยทีเดียวละค่ะสำหรับกองละครกองนี้ กองละครแผนลวงบ่วงมารยา รอติดตามความสนุกของสี่สาวกันได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 ค่ะ